สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบนะครับ เบิร์ดสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับ ในช่องแทรกเตอร์โอ๊ต มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับ DC 70G Plus Cabin นะครับ ตู้แอร์ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Facebook Fanpage เรานะครับ แทรกเตอร์โอ๊ตแฟนเพจ ให้พ่อเล่าขึ้นนะครับ ผมลงมาถ่ายคลิป หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับ เกือบเกือบเดือน เกี่ยวข้าวเข้าขอบแล้วครับ อยู่อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ อีกประมาณบ่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็คือสิได้กลับอุบลแล้วครับ หลังจากที่ห่างหายจากพี่จากน้องไปเกือบเกือบเดือนนะครับ บ่มีคลิปลงเลย ขับแต่รถ ไงทวนๆเลย เข้าขอบนะครับ แต่พอเราขับแล้วก็แล่นแบบนิ่มๆเลย <laughs> เอาเต็ม โซนอำเภอหนองวัวซอนะครับ อุดรนะครับ เกี่ยวข้าวไร่ละ มีพี่น้องสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวข้าวไร่ละ ข้าวยืนนะครับ ไร่ละ 800 ถึง 900 นะครับ ข้าวล้มกะ 1,000 ครับ เด็ดขาดเลย